ฮะแสนนิดๆก็เป็นเจ้าของโรงพิมพ์ได้ จริงหรอ
จริงค่ะ ตัวนี้เลย เครื่องพิมพ์ Inkjet Outdoor M Color หัวพิมพ์ Epson DX11 แท้ ที่ความละเอียดสูงสุดถึง 1,440 dpi ช่องรองรับวัสดุที่กว้างถึง 1.82 เมตร ตัว body มีความใหญ่คงทนแข็งแรง รองรับแรงสั่นสะเทือนได้เป็นอย่างดีค่ะ
พิเศษสุด เมนบอร์ดจำค่าเริ่มต้นอัตโนมัติเสมอ หลังจากติดตั้งเรียบร้อยแล้ว
โครงสร้างของเครื่องออกแบบมาเป็นพิเศษ ให้แข็งแรงทนทานต่อการสั่นสะเทือนได้เป็นอย่างดีค่ะ
อีกทั้งยังมีระบบอินฟราเรดและพัดลมเป่าลมร้อน
ช่วยให้สีแห้งไว และภาพคมชัด สีสวยมากยิ่งขึ้นค่ะ
มีระบบทำความสะอาดหัวพิมพ์ทำให้ประหยัดหมึกมากยิ่งขึ้น
นี่คือคุณภาพการพิมพ์สติกเกอร์เกรดปกติกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าสวยจะสวยคมชัดแค่ไหนมาดูกันค่ะ จะเห็นได้เลยนะคะว่ามีความสวยคมชัดแม้ตัวหนังสือจะเล็กแต่ว่ายังเห็นชัดค่ะ ว้าว นี่คือคุณภาพงานพิมพ์บนผิวไวนิลนะคะ จะเห็นได้ชัดเลยนะคะว่ามีความคมชัดและสีเนี่ยสดสวยมากๆเลยค่ะ
และนอกจากนี้ยังสามารถพิมพ์วัสดุได้หลากหลายอีกด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสติ๊กเกอร์ Eco Photo ผ้า IT สติ๊กเกอร์ C2 และผ้าแคนวาสที่ใช้สำหรับการทำรูปกรอบรอยค่ะ
เริ่มสนใจกันแล้วใช่ไหมแต่เดี๋ยวก่อนค่ะ เรายังมีสิ่งที่น่าสนใจมากกว่านี้อีก กับโปรโมชั่นของแถมแบบจุกๆ เริ่มกันที่ตัวแรกเลยค่ะ กับหมึก Eco Solvent CMYK น้ำยาล้างหัวพิมพ์ Eco Solvent สติกเกอร์หน้ากว้าง 1.27 เมตร และไฮไลท์พิเศษสุด กับเครื่องตัดไดคัตสติกเกอร์ Basco Cut รุ่น CL24 หน้ากว้าง 63 เซนติเมตร ที่มีความแม่นยำสูง ทั้งหมดนี้พร้อมเปิดร้านในราคาสุดพิเศษเพียง 129,000 บาท คุ้มมาก หากลูกค้าท่านใดที่สนใจ สามารถนำไฟล์งานเข้ามา test คุณภาพเครื่องที่โชว์รูมได้ค่ะ หรือต้องการติดต่อสอบถามเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ตามช่องทางนี้เลยค่ะ